ถ้าได้เอาออกนะตำรวจชุบกันเยอะๆผมจับได้ห้าหกเคสละครั้งเฮีย
ใช่เหรอกูเห็นตั้งแต่กูดูมากูมีแค่เคสเดียวเองนะ
เอาจับได้หลายเคสแล้วเพื่อนรถตำรวจต้องปรับจริงๆเว้ยกากมากคนดูบอกกากสัสๆเลยไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย
ตำรวจมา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 เฮ้ยคาริฟามา
เฮ้ย
Connected. Channel switched.
เราครับได้ต้องตีบ้านนะครับเกตเยอะมากเลย
อ่าโอเค
ต่อต่อไงดีต่อต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไงเลยครับผบคาลิฟา
อ่ามันยิงนะไอหัวฟ้ายิงผมบอกแล้วเว้ยคือมึงจะเอาใช่ปะเอามันดิเอามันดิเอามันดิไอไอหัวฟ้ายิงตำรวจนะไอเคสในบ้านเยอะครับเอาไงจะต้องบุกไหมครับ
หายเพื่อนเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเรา
ชิบหายเพื่อนเข้าไปแล้วชิบหาย
เข้าไปในไหนครับเข้าไปในไหนเข้าไปในไหนครับไป
ชิบหายเพื่อนเข้าไปแล้ว
ระเบิดหน่อยครับระเบิดหน่อยต้องมาครับต้องมาต้องมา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 ล็อกดาวน์หน่อยครับ
มาเยอะมาเยอะมากมาเยอะมาเยอะเอาเลยเอาเลยปิดเลยปิดตีแมว
เฮ้ย
หลุดเข้าไปนอนนานนะพี่อะไรเจ็ด
เปิดเคอร์ฟิวหน่อยเปิดเคอร์ฟิว
ในบ้านเขาเยอะมากเลยนะจริงๆไม่อยากให้เข้านะมันเล่นน้อยไปนะ
อย่าเพิ่งเข้าบ้านนะอย่าเพิ่งเข้าบ้านนะออกได้ออกก่อนนะ
ยิงแลมโบให้
เจอกันเดอร์ยี่สิบห้านาทีอะพี่
ไหวนะไหวนะมาถ้ามากันหมดอะไหวเฮ้ยเข้ามาอย่าเพิ่งเข้าไปมารอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนบอกให้รอตำรวจก่อน
ระเบิดให้แล้วออกมา
ออกมาออกมา
ออกได้ก่อนเลย ออกนอกบ้านให้ได้ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่งั้นไปนอนในหอเฮ้ยเพื่อนเราโดนนะเพื่อนเอาศพเพื่อนออกมานะคนนึงอะเห็นไหมมาได้นะครับมาได้นะถ้าเรามากันหมดอะมันมีศพอยู่นะ
ได้วิ่งออกได้ออกเลยวิ่งออกได้ออก
ออกได้ออกมาครับวิ่งออกมาก่อนวิ่งออกมาก่อน
เฮ้ยกูร่วนเฮ้ยออกเลยเฮียพี่ออกเลยขับออกเลยไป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 เลย
ให้พ้นปูนให้พ้นปูน
สองเคสเลยพี่
ให้พ้นปูนก่อนครับ
ไอสนามบินสนามบินไอที่ที่ที่มันเป็นขับชั้นสอง
เจ้าอย่างนี้ใช่ไหมครับผมปั๊มนะ
เป็นทางวนอะทางวน
ดูตอนหน่อยดูตอนหน่อยดูตอนหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ให้เขาออกมาก่อน
ไหวครับไหวเพื่อนเราโดนอยู่ในบ้านคนหนึ่ง
อยู่ตรงไหนชั้นสองอ่ะ
ไอที่มันเป็นทางเหมือนแบบไอเนี่ยทาง
เข้าไป
เข้าสนามบินอะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
มีบ่อสักแป๊ะหนึ่งไหมขอบ่อแป๊ะไง
กำลังมา
ในบ้านนะมันเอาไว้เล่นห่อหนึ่งอะ
หล่นครับหล่น
ลนลนลน
มันหล่นนะมันหล่นนะพี่เอาไหม
ถ้าหล่นข้างนอกเอาได้นะถ้าหล่นข้างนอกเอาได้
หล่นข้างนอกนะลวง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 ลงไปพี่ลงไปลงไปพี่ไปเอามัน ล็อกมือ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  ล่วง ล็อกมือล็อกมือไม่เล่นนะล็อกมือนะล็อกมือนะล็อกมือล่วงกูล่วงว่ะ
อยู่หน้าบ้านประมาณห้าคนหกคนนะครับ
ล็อกมือล็อกมือก่อนเลย
ล็อกมือได้นะข้างนอกล็อกมือได้นะ
มีเคสในบ้านเขาด้วยนะครับตอนนี้ตำรวจโดนอยู่หกนายต้องมานะลำเสริม
งั้นไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
ยิงยิงได้ล็อกมือนะ แล้วเคสเขาจะได้ไปช่วยเพื่อนที่มีศพไม่ได้ไงครับงงไหมถ้าเราไปลุมแล้วอะ
ล็อกเขาหน่อยล็อกเขาหน่อยล็อกเขาหน่อยสวย
ไม่ได้ไม่ได้
เขาหนีเข้าบ้านเขาหนีเข้าบ้านพี่ต๊อดตายมือ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
น้ำพาน้ำพาอีลิทน้ำพา
ไม่ได้กูนำพาไม่ได้กูล้มอยู่
แล้ว
กูโดน ไอ้ยิงยิงกดไว้นะกูจะนำพา
ในบ้านเราสามารถล็อกมือเขาได้ไหมครับในบ้าน
ไม่ได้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 
ในบ้านเราล็อกมือไม่ได้กันก็เล่น
ไม่ได้ครับไม่ได้
เดียวที่
ล่วงล่วงล่วง
จับไป
ไปเอาไปเอาไปไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่า ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยล่วงนะยิงกดยิงกดยิงกด ยิงกดยิงกดเขาขึ้นรถยิงกดหน่อยยิงกดขอขึ้นรถโอ้ย ไม่ทันละ
เฮ้ยเฮ้ยพี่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 ช่วยด้วย
ซ้ำดิซ้ำซ้ำ
เฮ้ยปลดมือหน่อยเฮีย
เฮ้ย ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยระเบิดระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยระเบิดหน่อย ยิงยิงล้มหน่อยยิงเขาล้มหน่อยยิงเขาล้มหน่อยยิงเขาไว้ยิงกดไว้กดไว้เลยกดไว้ กดไว้กดไว้ กดไว้ เฮ้ยกูล่วงว่ะยิงไว้ยิงไว้อย่าให้ไป
ยิงไว้เอ้ยเอาเอาคนที่ล้มอยู่นำนำพาไปใส่รถก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นำพาไม่ได้นำพาไม่ได้ต้องฆ่าต้องฆ่าเออในบ้านไม่ได้ในบ้านไม่ได้ข้างนอกถึงจะมาได้อย่านำพาเด็ดขาดเล่นดี
ๆคนที่เขาล็อกอยู่ไม่ใช่หรอนำพาได้ไม่ใช่หรอพี่ต๊อด
เอาไปต่อไปต่อเรา
เออใช่พี่ต๊อดแต่เขามาจาก
เขามาจากข้างนอกพี่
ๆตายตายตาย เขาตายเอาออกเอาศพออกเขาตายหัวแดงตายตำรวจหัวแดงหัวแดงตาย เฮ้ยเขาตายเขาเพื่อนไป
พี่เขา
ตำรวจ
เยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ
ไม่จะบอกนี้ถ้าเกิดเราเกินแล้วเราต้องหม่งเพื่อขอขอศพคืน
ชุบเพื่อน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 อีกชุบเพื่อนอีก ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้
ไปเยอะต้องหม่งในต้องหม่งครับ
มีสองศพครับในบ้านนะน่าจะมีศพสองศพศพหนึ่งกดมา
พอบอพอบอเสรีตื่นครับเสรีเสรีตื่นครับ
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยไหวแล้วไหวแล้ว
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปใส่นะครับ
อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปนะเล่นข้างนอกก่อนเล่นข้างนอกก่อนอย่าเพิ่งรีบ
อย่าเพิ่งเข้าไปนะตำรวจอย่าเพิ่งเข้าไปเอาข้างนอกเล่นข้างนอกได้เอาศพมันออกไปได้แล้วศพมันออกไปตำรวจได้ศพเราเอาเขาออกไป เอาศพฮิโรชิออกไป
เขาได้เอาออกเขาได้เอาออกเขาได้เอาออกเขาได้
ถ้าได้เอาออกนะตำรวจชุบกันเยอะๆ
ตาย
ผมตาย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 เอาไปเอาไปเอาไปเอาผมเอาไป
อีเหี้ยโดนว่ะ
โหเสเนี่ยเอาศพผบไปกักเด้อ
จับได้ยังเนี่ย
เขาจับได้ห้าหกเคสละครั้งเฮีย
ใช่เหรอกูเห็นตั้งแต่กูดูมากูมีแค่เคสเดียวเองนะ
อ้าวจับได้หลายเคสแล้ว โอ้ยเฮียอย่างมันอ่ะเป็นตำรวจอ่ะ เล่นไฟกับบ้านอ่ะอย่าง
แล้วมึงไม่เอารถดีๆไปขับอ่ะหรือว่านั้นดีสุดแล้วของตำรวจ
ไม่กูเป็นอันนี้ไงไม่ได้ออกแก๊งเป็นไอ้อันนี้ว่าจะออกแก๊งไปเล่นนี่อยู่
ก็นั่งไปกับเขาดิขอผบนั่งด้วยดิ
ผบมีคนเดียวเขามากับสาวดิอีกคนหนึ่งอ่ะที่เป็นผบใส่ชุดดำอ่ะ เขามากับสาวไง เฮ้ยมีคนเอ้ย ต้องให้คนมีฮอมารับว่ะไอ้เฮียลงมาน่ะชุบได้กูเกิดหมดเลยนะกูบอกกันเลย เพื่อนรถตำรวจต้องปรับจริงๆเว้ยกากมากคนดูบอกกากสัสๆเลยไม่ไหวหรอกไอ้เฮีย
เดี๋ยวมันกากถ้าเป็นยศก็กากโคตรกากเลย
ต้องเปลี่ยนเว้ยเพื่อนต้องเปลี่ยนไม่มันไม่เกี่ยวกับยศเลยอย่างน้อยมันได้รถไอ้นี่ทันสูสีกันหน่อยอ่ะ ขนาดกูขับล่าง R R สามสี่หรือว่าอันเนี้ยรถรถธรรมดาตำรวจยังไล่ไม่ทันเลย
ถามมึงยังรอดอยู่ไหมไอ้เด็กเชี่ย
ตำรวจมันเน่า
ฮัลโหลไอ้ฟ้าอย่าปล้นพี่นะพี่มีเงินห้าแสนอย่าปล้น เอายา โอ้ มันเป็นเงินนี่ ทำเงากูโกรธมึงจริงนะเอา กูโกรธจริงนะ ยาโอ้โห เป็นของแก๊งนะนั่นน่ะไอ้พวกยาวิ่งอ่ะอย่านะไม่ได้ใช้นะ
โอเคครับพี่เฮ้ยกระสุน
โอ้โหอันนี้ก็ของแก๊ง เฮ้ยของแก๊งพี่เอามาใช้เองฟ้า โอ้โหไอ้เหี้ย เอามาดิเอามาคืนดิ
กระสุนหมดว่ะไอ้เหี้ยไอ้ข้างหน้ามีกระสุนบ้างปะ
มีมีมีเอามาที่ศพพี่ตอนกระสุนเอามาที่ศพพี่ตอน
โอ้โห
ผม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  หวานเจี๊ยบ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 
กูขอด้วยกูขอด้วยขอด้วยการฟรีการฟรีการฟรี
เดี๋ยวกูออกแก๊งเป็นตำรวจยาวๆกูว่าแม่งยาวๆเลยแหละ
คือ นี่คือขู่เหรอหรือว่า
เอากูเอาจริง ออกอยู่ปีนึงเลยแหละ
ไหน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 
เขาไม่ขู่กันนะเฮีย
ขอขออนุญาตเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแย่งกัน
นี่ระเบิดประตูบ้านโดน
พี่พี่ฟ้าแล้วยาได้ไหมเนี่ย
ไอ้ฟ้าเราหลอกกูจังเพื่อน
ยากันยาวิ่งมาต้องพ่น
เขาเขาศพในบ้าน
เอาเป็นตำรวจก็ต้อง
ไหนกระสุนนะเฮ้ยไหนกระสุนใครกระสุนไปหมดเลย
นี่หน่อย
ไฟฟ้าไปหมดเลย
ศพศพในบ้านหรือนอกบ้าน
เฮ้ยกระสุนมา
ของพี่เหรอพี่พี่เข้ามาเล่นในบ้านครับในบ้านครับในบ้านเฮ้ยบัตรใครบัตรแฟชั่นไปอ่ะ เฮ้ยบัตรแฟชั่นพี่ขอคืนนี่น้องบัตรแฟชั่นอ่ะของพี่นะของพี่ส่วนตัว
กูเป็นตำรวจเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
โอ้โห
สามสี่สาม
นั่นของพี่ขอบคุณครับห้าอัน จี้เอากระสุนพี่ไปแล้วแลกกันเถอะแค่ห้าใบ
ไม่เอาไปเลยพี่
เมื่อกี้มีคนเอาบัตรแฟชั่นพี่ไปห้าใบ
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยตำรวจมา
ไอ้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ชุบเพื่อนนี้ยิงสวยสวยชุบเพื่อนนี้ชุบอีกลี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 เยอะลีเยอะ
ลีลีลีตำรวจมึงทำได้เฮ้ยไม่เอากูออกนะไม่เอากูออกนะลีให้ได้ตำรวจเอาให้ได้เว้ย
ย้ายผบเกิด
มีมีอะไรต้องปล้นอีกวะผมจำได้นะพี่บอกว่าอะไร จับมันใส่ใส่บินเต็ม
โอ้โหพี่พี่ขอโทษ
ผมแคสอะพี่บอกใส่บิน full system เสียงพี่เสียงนี้เลย
โทษได้ไหมล่ะ
เฮ้ยผมขอถามอะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้ดึงศพมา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 ดึงศพ
หนูกลัวหนูตาย
นี่ผมให้ถามนะพี่นะ
โอเคครับของครับโอ้พี่โดนกระสุนไปยี่สิบเงินอีกห้าแสนนะไอ้ฟ้าเอาไปคนเดียวน่ะ
เอดีด้วยนะพี่
โอเค
สมีปาบอยสมีปา
เอากูไปมดตัวเลยนะไอ้เหี้ย
ซุดห้องนี้นะซุด
เพื่อนกูอยากเป็นตำรวจว่ะกูอยากเป็นผบว่ะถ้ากูอยู่ยาว
ยกซดเดี๋ยว
เป็นได้ปะ
กู
เพราะไอ้หลุยมันไอ้หลุยมันทำได้ดีกว่ากูอยู่แล้วแหละแก๊งอ่ะมันมันไปได้แล้วมีพี่เปาพี่เปาได้มันจะอย่างงี้นะกูกูออกแก๊งแล้วกูจะมาเป็นตำรวจเป็นยาวด้วยเป็นผบด้วย
กูว่าจะชุบมึงมึงขู่กูไม่ชุบ
หยอกเล่นขอโทษ
ขอกระสุนหน่อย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 
เฮ้ยมันเอากูไปทิ้งมันเอากูไปทิ้ง
ดีเงียบ
ยกซดเอ้ย
อุ้ยแอนตี้โดสอะไรเนี่ย
ไม่เดี๋ยวมันหาว่าผมเอียงดิถ้าผมเป็นตำรวจอะผมกลัวคำนั้นไง
ฮัลโหลพี่พนันกับผมไหมถ้าผมชุบพี่อย่างเนี้ยพี่พี่คิดว่าพี่เอาตัวรอดได้ปะ
ได้
อ่ะพี่ต๊อด
ได้ได้
อ่าอย่าแหวงกัดผมนะ
ไม่แบงไม่แบงเอาตัวรอดออกไปนะพี่ออกไปนะ
ได้
อย่าเอาควักมีดทำไมอ่ะจะไปออกไปจะเอากูใช่ไหมเหี้ยฟ้าเด็กเหี้ยนี่เนี่ย
เฮ้ยตำรวจมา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 เฮ้ยตำรวจมาตำรวจมาเฮ้ยคาริฟ้ามา
เฮ้ยผมเอามา
เฮ้ย
ขอส่งนี้
สมีปาสมีปา
เออไอ้เหี้ยลืมเอาลูกซองไอ้เหี้ยลืมเอาลูกซองไอ้เหี้ย
ตำรวจมาตำรวจมา
ไม่เอาลูกซองว่ะลืมว่ะ
เอาหรอ
อย่าวิ่ง
อย่าวิ่งของแก๊ง
กูเอา
เอาโหหิวจัดเลยนะ
โอ้ยน้องของพี่พี่ขอได้ไหมเป็นของแก๊งน้อง
ว่าไง
นี่นี่ไหน
เป็นของแก๊งอย่าวิ่งอย่ากันน่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้กันเอาเลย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 
เอาไปเลยก็ได้เอาไปเลยก็ได้น้องให้ให้
พี่เบลก็บอกอะไร
โอ้ยเฮีย นิดเดียว
เดี๋ยวขึ้นให้ ป้าป้าป้าเอาศพขึ้นชั้นสองไหม
ผมรู้สึกแสบคอ
อิสมี่
เขาดูว่าเป็นตำรวจสนุกไหม
มีมี
สนุกว่ะ
ครับผบคาลิฟาเป็นยังไงมาครับเนี่ย
ผมก็สนุกอะไรครับ
เอาช่วงนี้ไหวไหมครับผบ
โอ้ไหวครับ
พี่ต๊อดผมขอยาวิ่งอาการนะพี่
ครับมีคนจบไปแล้ว
ฮัลโหลทำไมมาแว้งกัดกันล่ะพี่เอ้ย
เว้นกันอะไรพี่ไม่ได้ฆ่านะไม่ได้ไม่ไปอีโมใครเลย
พี่ตูน
ไม่ได้ฆ่า
พี่ตูนเลขอะไรเลขอะไรพี่ผมจะเอาเอดี
ไม่พี่เฟรมรู้ไหมผมผมเอาเขาไปชุบหลังบ้านนะผมให้เขารอดนะ
อ้าว
ใช่เหรอ
แบบแฟชั่นโก
ดีแบงก์กัดนะ
เฮ้ยพี่ขอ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 
แล้วแอบ
พี่ขอไว้
มาชุบเพื่ออะไรอ่ะ
ถามมันเอง
สวยแล้วสวยแล้ว
อะไรนะ
แต่แอบมาชุบทำไม
ขอพอร์ตนะพี่ชาย
พี่เขาต่อยข้างนอกเลยนะเว้ยอย่าไปปล้นนะไอห้องในตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนห้องไหน
ได้เลยครับเฮีย
เอาเอาศพคืนหน้าบ้านด้วยครับ ประกาศแล้ว
มันยังไม่ครบครับ
เอาอาเสียครับเนี่ย
อ๋อเขาเขาคืออะไรเฮีย
ขอบคุณครับ
มันหม่งเล่าหม่งเล่า
ไอ้ผอไอ้ผอตัวนี้แหวงกัดเด้อระวังเด้อ
นี่ไหนไหนน้องพี่อยู่ไหนน้องพี่อยู่ไหนเนี่ย
สนุกใครทำอะไรกูกูไหวอย่าหาว่ากูเอียงเลยแล้วกันนะ
ผอตติ
มาเลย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 
ปล้นเอดีหมดปล้นเอดีหมด
เอดีเอดีตำรวจปล้นไม่ได้นะครับเอดีตำรวจปล้นไม่ได้ครับ
พี่มีสองเอดีครับ
โคตรฟรีเสีย ชื่อตำรวจหมด
ได้ รอบหน้าเดี๋ยวผมรวบตำรวจมาดีๆเลย ตำรวจเก่งอ่ะชนะไฟบ้านทุกทุกทุกบ้านอ่ะ
เขาผบเลยเซ
เอาเอารอบรอบหน้าผมรวมตำรวจมาดีๆแบบเยอะๆแล้วที่เอาตายนะ
เรียกผบก่อนอันนี้มันไม่มีคนสั่งการไงเห็นไหมมันก็เลยแพ้ไงมันไม่มีคนสั่งการอ่ะมันไม่มีผบ
เอาง่ายๆตอนมันกูโอนแหละกูได้เงินมาห้าแสนกระสุนที่สิบแม็ก
โอ้ยนี่นี่
ไอ้ฟ้าของใคร
ของพี่ต่อ
แหลกแหลกนี่อันนี้แหลกอันนี้แหลก
เออเดี๋ยวรู้
อันนี้แหลกอันนี้แหลกตำรวจไหม
เอามาให้เสิร์ฟเละหมดอ่ะ
แหลกอันนี้แหลกแหลกตำรวจไปเนี่ยแหลก
ได้เฮีย
ไอ้นี่มีอะไรจะคุยด้วยอ่ะฟ้าฟ้า นี่มีอะไรจะคุยด้วยเนี่ย
พี่
มันบอกว่ามันบอกว่าเล่นกับเราสนุกมันบอกว่าอยากเจอสักที
เอ้ยไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เล่นได้
หวานจริง
เฮ้ยอันนี้ปล้นไม่ได้อะดรีนาลีนปล้นไม่ได้น้องอะดรีนาลีนปล้นไม่ได้
คืนเข้าไปคืนเข้าไปมันไม่ได้
นี่มันก็ไม่ได้จริง
อันไหนดึงได้เท่ากับปล้นได้
ไอสัตว์แล้วถ้าโดนใบขึ้นมาใครรับผิดชอบ
ไม่ได้อะดรีนาลีนปล้นไม่ได้ยิสาระ
เนี่ยมันก็ต้องทำที่ระบบดีถูกปะล่ะอันไหนดึงได้
เอาเขาบอกอันนี้มันเป็นของสภาเขาบอกครับเอาจริงๆครับลองถามดูดิลองถามคนในแก๊งดูดิ
กลัวพอร์ตด้วยเอา
ไอ้มันปล้นไม่ได้ปล้นไม่ได้คืนเลย คืนไปแล้ว
เขาเขาเอ้ยเขาเรียกคืนแล้วเอาไปคืน
กระสุนบนได้ดีบนได้ดี
ฮัลโหลไปวางคืนก่อนเดี๋ยวเขาจะได้ไป reset เขาจะได้ไป reset เอาไปวางคืน
สวัสดีครับผอคาริฟรี
เรื่องของตำรวจ
พ่อคาลิฟีพ่อมึงอะ
สองสามมาละ สองสามมาละ
เอาดีนะ ในบ้าน
วายหวานจริง
แล้วเหรอพี่ต๊อด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูทำตำรวจมาระเบิดบ้านเลย
มาเลยมาเลยอยากโดนอีกแล้วไฟหนึ่ง
เออเดี๋ยวจำไว้แล้วมึงอย่ามางงแงว่าตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้นะไอ้สัตว์
เช็ครถตำรวจเช็ครถเช็ครถตำรวจเช็ครถตำรวจว่ารถคันไหนลูกเช็คเช็คเช็ค
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก็ร้องอีกพอพอเดี๋ยว เฮียเดี๋ยวก็ร้อง ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เสียเข้าแววศพครับ
เดี๋ยวแม่งร้องอีก
ออกมาให้หมดแล้ว
เหี้ย
เดี๋ยวออกมาให้หมดเลย
นี่นี่
จะไม่หมดจะไม่หมด
หงิดละ
มีอยู่นะครับหลายคนเลย
เอาศพตำรวจมาดิศพตำรวจมาดิอันนึงกำลัง
ของเรายอดเย้ยเหรอเดี๋ยวกูทำตำรวจมาแบบหกสิบคนแม่งเลยรับแม่งหมดอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยจบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวแม่งร้องอ่ะเนาะ